ถ้าเราจะทำ อี ซี ถ้าเราจะทำพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ แล้วเราไม่มีเส้นทางเชื่อมต่อมันจะไปได้ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องทำต่างๆให้ครบวงจรใช่ไหม ไม่ใช่เพื่อคนรวย ไม่ใช่เพื่อทุกนักธุรกิจ แต่สิ่งประโยชน์ได้รับมาคือผู้ที่ใช้ประโยชน์บนถนนเส้นทางเหล่านี้ มีโอกาสได้ใช้ประโยชน์ และทำยังไงจะไม่บรรเทาปัญหาการจราจรไปด้วย นี่คือรัฐบาลคิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ทำให้ทุกจังหวัดจะเกิดความเท่าเทียมได้ ก็คือถนนเส้นทาง นั่นคือการเข้าถึงโอกาส โอกาสแห่งความเท่าเทียม
ต่างคนต่างฟังด้วยท่านฟังผมผมฟังท่าน มันจะได้หาวิธีการแก้ปัญหาให้ตรงประเด็นนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็มาสร้างความเชื่อมั่นว่าผมจะทำทุกอย่างที่ท่านพูดมานะโดยการใช้พลังของรัฐบาลในการขับเคลื่อนแต่ต้องได้รับแรงหนุนจากพวกท่าน
สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะท่านสู้สู้แม่หนูบอกว่าให้ท่านกำลังใจท่านด้วยสู้ๆ
ครับเอ่อเรื่องก็จะอันนี้คือเราจะได้ไปแบบนะครับ
ห้าเดือน
อันนี้สองเดือนฮะ
สองเดือนแล้วก็ห้า
ครับผม
อย่าลืมว่าประเทศไทยเรามีศักยภาพอะไรบ้าง การเกษตร การท่องเที่ยว การธรรมชาติสวยงาม แล้วก็รอยยิ้มสยาม เพราะฉะนั้นเราต้องยิ้มกว้างๆไม่ว่าจะอะไรก็ตามเราต้องยิ้มสู้ ยิ้มสู้ ตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนนายกเข้าใจดี นโยบายเขาเพื่อจะดูแลทุกภาคส่วนทั้งภาคการเกษตร ภาคประกอบการธุรกิจ และ เอส เอ็ม อี ต่างๆ วันนี้มาดูประมงด้วยสิ่งที่อยู่ต้องรักษาสิ่งดีๆเหล่านี้ ไม่ใช่เพราะทรัพยากรสิ่งดีก็คือประเทศไทยของเรา
ต้องสู้เขานะ ไม่แพ้ไม่แพ้ด้วยนะ